สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ มื้อนี้ผมพาทุกท่านมาเบิง วิธีการกู้หอมแดงหรือว่าเก็บกู้หอมแดงนะครับ อยู่บ้านผักขะตำบลลิ้นฟ้าอำเภอยางชุมน้อย จังหวัดศรีสะเกษนะครับ พี่น้องครับเบิ่งครับ นี่คือวิธีการที่เพิ่น เก็บกู้หอมแดงหรือว่าการถอนหอมแดงนะครับ พี่น้องครับ หัวก็ใหญ่ถือว่างามนะครับ พี่น้องครับ พูดละครับทั้งคุณ เดี๋ยวสิพาทุกท่านไปเบิ่งไกลๆนะครับ พี่น้องครับ นี่แหละครับพี่น้องครับก็คือวิธีการเก็บหอมแดงหรือว่าการกู้หอมแดงนะครับ ของพี่น้องทางบ้านผักขะตำบลลิ้นฟ้าอำเภอยางชุมน้อย จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ โอ้หัวใหญ่ครับพี่น้องครับ ถอนแบบถอนกาเลยนะครับ พี่น้องครับ โอ้หัวใหญ่งามคือกันเนาะครับเนาะ เออหัวบักใหญ่เลย
เก็บบักแค่ แต่ว่านาว่าคนเกิน บัว บัว รายชื่อรายชื่อนั่นยอดใบนั่นบ่ครบ รายชื่อนั่นใบแท้รายชื่อ ไม่ต้องกันลาอยู่คุณคนเกินแล้ว เป็ดน่ะ
นี่แหละครับ วิธีการถอนหอมแดงนะครับ พี่น้องครับ
แต่เรารายชื่อบ่ที่เป็ดอยู่หรอ แม่นแล้วชื่อ
มื้อนี้อยู่บ้าน บ้านผักขะเด้อครับ พี่น้องบ้านผักขะตำบลลิ้นฟ้า อำเภอยางชุมน้อย จังหวัดศรีสะเกษครับ พาทุกท่านมาเบิ่งเพิ่นเก็บกู้หอมแดงครับ หอมแดงนี่ก็ถือว่าหัวใหญ่นะครับ พี่น้องนี่เบิ่งครับ ขนาดใหญ่เลยครับน่าจะเป็นจัมโบ้เลยครับ อ่าเป็นจังไดเนาะครับปัจจุบันนี่ข้อมูลมื้อนี้วันที่สิบห้านี่เป็นจังไดครับเขาเขารับซื้อในสวนนี่ราคาเท่าใดครับซุมื้อนี้ บ่
แต่แท้หัวใหญ่หัวน้อยค่ะ
บ่คันหัวใหญ่ๆจังซี่นี่เขารับจังไดครับเนี่ยใหญ่แน่นอนนี่
อันนี้ขายสิบเอ็ดบาทค่ะ
โอ้ขายสดจากสวนแบบนี้เนาะเป็นราคาส่งเหมาสวนเลยจังซี่บ่ครับ กิโลกรัมละสิบเอ็ดบาทบ่ครับเป็นจังไดดีบ่ครับราคานี่ ดีหรือบ่ดีราคานี่ อ๋อก็พอไปได้ มันมีช่วงที่ว่าราคาต่ำสุดนี่โลละจักบาทครับที่ว่ามันลดราคาลงนี่แหม โอ้บ่แปดบาทก็มีอยู่บ่ครับ โอ้คันแปดบาทถือว่าแย่เลยแม่นบ่ครับ โอ้เจ็ดบาทก็เคยมีบ่ครับ อ๋อแต่ปัจจุบันนี่ อ่ามื้อนี้วันที่สิบห้ามกราคมนี่ตอนนี้เพิ่นรับซื้อสิบเอ็ดบาทบ่ครับเนี่ย กิโลละสิบเอ็ดบาทเนาะหน้าสวนสดๆแบบนี้เนาะ หน้าสวนสดๆนี่มื้อนี้สิบเอ็ดบาท ครับอืมสิบเอ็ด สิบสองก็มีแล้วแต่หัวเพิ่นว่าพี่น้อง ข้อมูลใหม่ๆเลยเด้อครับมื้อนี้วันที่สิบ ห้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเพิ่นบอกว่ารับซื้อ อ่าโดยเฉลี่ยแล้วอยู่ที่กิโลละสิบเอ็ดบาทนะครับแบบเหมาสวนนะครับหน้าสวนสดสด สดสดๆเขียวๆแบบนี้นะครับ นี่แหละครับวิธีการเก็บกู้หอมแดงของชาวศรีสะเกษนะครับพี่น้องครับ เก็บกู้ละผลละเพิ่นก็จะเอาขึ้นรถนะครับเตรียมส่งขายนะครับพี่น้องครับ สรุปนะครับมื้อนี้วันที่สิบห้าธันวาคมเอ่อวันที่สิบห้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ รับซื้อก็โดยเฉลี่ยนะครับแบบเหมาสวนสดๆเขียวๆแบบนี้อยู่ที่ กิโลละสิบเอ็ดบาทสิบสองบาทนะครับพี่น้องครับ อ่ะไปแล้วครับพี่น้องครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับขอบคุณครับสวัสดีครับ